สวัสดีค่ะ คลิปนี้เซลเอพามาชมรถ Honda HR-V eHev รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวที่นำมาทำคลิปในวันนี้จะเป็นรุ่น Top RS ค่ะ รุ่น Top RS นะคะ จะสังเกตจากกระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมใหญ่พิเศษลายนี้เลยนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยสัญลักษณ์คำว่า RS พร้อมกับชายกันชนด้านล่างจะเป็นแถบเส้นสีแดงนะคะ ไฟหน้าไฟส่องสว่างกลางวัน และไฟตัดหมอกจะเป็น LED ทั้งหมดเลยค่ะ ล้อแม็กรุ่นนี้นะคะจะเป็นขนาด 18 นิ้ว ลายสปอร์ตสีดำค่ะ แบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED Sequential นะคะ พร้อมกับ Honda Lane Watch นะคะ แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวกระจกมองข้างก็จะปรับลดลงให้เราเห็นภาพด้านหลังชัดเจนด้วยนะคะ ตัวกล้องด้านซ้ายนะคะ จะจับภาพอัตโนมัติทันทีเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ภาพจากมุมด้านซ้ายจะปรากฏที่หน้าจอเครื่องเสียงทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นค่ะ สำหรับราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,179,000 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ประหยัดน้ำมันที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมัน E20 นะคะ เรามาชมโฉมทางด้านหลังกันบ้างนะคะ รุ่นนี้เขาจะให้เสาอากาศครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยค่ะ พร้อมกับสปอยเลอร์หลัง ซึ่งจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาด้วยกันเลยนะคะสำหรับไฟท้ายของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED สีเทาดำค่ะ กันชนด้านหลังจะเป็นสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียม เพิ่มความรู้สึกที่หรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ RS ติดโชว์ด้วยนะคะ ที่มุมด้านล่างทางขวามือค่ะสำหรับฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดได้ด้วยไฟฟ้านะคะ ใช้วิธีกดเปิดตรงนี้หรือว่าใช้รีโมทก็ได้ค่ะ เบาะหลังเขาจะพับได้แบบแบนเรียบเลยนะคะ จริงๆจะพับได้ทั้งสองเบาะเลยนะคะ ตัวแผ่นปิดตรงนี้จะเป็นแผ่นปิดสำหรับหลังคากระจกพาโนรามาด้านบนค่ะ เดี๋ยวเซลเอให้ชมหลังคากระจกด้านบนนะคะ รุ่น RS เขาจะเป็นกระจกแบบพาโนรามาค่ะ ก็คือสามารถชมวิวด้านบนได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เกือบทั้งพื้นที่ของด้านบนจะเป็นกระจกนะคะ การปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ รุ่นนี้จะมีระบบ Walk Away Auto Close ให้ด้วยนะคะ ต่อมาเราลองไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ เปิดประตูตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่เซลเอพับเบาะให้ชมนะคะ เขาจะพับได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ แบนราบเลย เดี๋ยวลองดูกระจกด้านบนอีกรอบค่ะสำหรับคนที่นั่งในรถนะคะ จะรู้สึกว่าเรารู้สึกโปร่งโล่งสบายเป็นพิเศษ เพราะว่าด้านบนจะเป็นหลังคากระจกชมวิวได้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีแอร์2ช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่องต่อ USB ให้2ตำแหน่งด้วยค่ะ การเข้าออกรถนะคะจะเป็นระบบ Smart Entry ค่ะ เพียงแต่เราเข้ามาใกล้พร้อมกุญแจในรัศมี 80 เซนนะคะ ใช้มือลูบตรงนี้เบาๆนะคะ รถก็จะล็อกเลยพร้อมกับกระจกมองข้างก็จะพับเก็บอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ถ้าเราจะเข้ามาในตัวรถนะคะ เปิดโดยการใช้มือเปิดได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ วัสดุเบาะที่ใช้จะเป็นหนังแท้พร้อมกับวัสดุหนังสังเคราะห์นะคะ ตัว RS เขาจะแต่งด้ายสีแดง เป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะของรุ่น RS ค่ะ ส่วนเบาะจะปรับทิศทางได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะคะ มีใกล้ไกลนะคะ แล้วก็สูงต่ำด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวปรับเอนพนักเบาะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะให้แป้นเหยียบสปอร์ตมาด้วยเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ แล้วก็มีปุ่มควบคุม Honda Sensing เป็นเมนูลัดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาชมด้านคอนโซลกลางของตัวรถกันบ้างนะคะ คอนโซลกลางจะมีที่วางแก้วอยู่ 2 ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะให้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบเบรกโฮ เพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันด้วยนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ของเขาจะให้มา 3 โหมดก็คือ normal mode Econ mode แล้วก็ Sport mode นะคะ สามารถเลือกขับขี่ได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ รุ่น Top RS จะมี Wireless Charger มาให้ด้วยนะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ได้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนระบบแอร์ค่ะ จะเป็นระบบปรับอากาศ ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ พร้อมกับช่องต่อ USB บริเวณด้านหน้าอีก 2 ตำแหน่งค่ะ อยู่ด้านล่างแอร์ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ควบคุม การใช้งานต่างๆ อยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ด้านซ้ายจะเป็นส่วนของควบคุมมาตรวัด แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ส่วนด้านขวาจะเป็นตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็เปิดใช้งานระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ คลิปหน้านะคะ เซลเอจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของปุ่มต่างๆ ที่บริเวณพวงมาลัยให้อีกทีหนึ่งนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์ Honda HR-V นะคะ สามารถติดต่อหาเซลเอได้เลยนะคะ เซลเอสุรภาชื่นกลิ่น สวัสดีค่ะ